สวัสดีครับ คลิปนี้ผมเองจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของบทสวดปฏิจจสมุปบาท ใครที่เข้ามารับชม อย่าลืมรับชมให้จนจบนะครับ คุณจะได้บุญมากเลย ปฏิจจสมุปบาท คือหัวใจแห่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะที่เปิดเผยความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นเพราะเหตุและดับไปเพราะเหตุสิ้น ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีเหตุ มีปัจจัย เมื่อเหตุเกิด ผลก็เกิด เมื่อเหตุดับ ผลก็ย่อมดับ อวิชชาดับ สังขารดับ สังขารดับ วิญญาณดับ นี่คือสายดับแห่งธรรม หนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ การเข้าใจปฏิจจสมุปบาททำให้ใจของเราสงบลง มีสติรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ ไม่หลง ไม่โกรธ ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งมีเหตุปัจจัย เราจะค่อยๆ ปล่อยวาง เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ปฏิจจสมุปบาทจึงไม่ใช่เพียงบทสวด แต่คือหนทางแห่งการรู้แจ้ง ทางสู่ความดับทุกข์โดยแท้จริง สาธุ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้พ้นทุกข์ พบคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ